มาทากุณทลีน้อยน้ำนอเทวบุตรจึงทำที่เป็นดีใจ เมื่อได้ยินบิดาว่า พ่อของเฮาแต่เขาจียามลูกป่วยแต่หัวที่บ่หายามาแก้โรคมาทุกโศกอยู่ป่าไม่มาเฮงให้บัดลูกตาย เห็นรูปร่างของเราคายเหมือนดังกุณทาลี ยินดีหารอรถดังประสงค์มาให้ เราสิแกล้งลองใจให้แก้หายกังขา หาโอกาสที่สมเหมาะสิเทศนาโปรดชี้คุณโทษประโยชน์ที่ได้ให้ฮอดผู้ตาย ว่าแล้วไฟ น้ำตา
อยากได้หยังลูกหล่าบ่ต้องห้องบ่ต้องไห้ดอกบอกพอมาเบิง
แสนดีใจแกล้งเว้า ว่าขอพระคุณที่สิหารอรถให้ตามข้าปรารถนาอีพ่อเอ้ย
เจ้าอยากได้ล่อเพชรนินจินดาอยากได้ล่อหยังสิจัดหาให้เมิดตัวอันสุแนวนั่นล่ะ
พ่อพระเมยแต่บารถของข้านั้นทำด้วยแท่งทองคำล่อใดๆกะบอกควรที่เสี่ยวมาใช่ข้าต้องการอยากได้เพียงสองอันที่กล้ากัน หนึ่งอยากได้พระอาทิตย์ได้ยินบ่พอพราม
อยากได้พระอาทิตย์วติ
แม่นสองอยากได้พระจันทร์สิหมอกันกับรถที่ก่อแปลงด้วยทองแท
เอามัน นี่ มาเว้าไปทัวแท้ฮะนี่มาเว้าไปทัวแท้
้ แต่ว่าในเดี๋ยวนี้ข้าบ่มีทางแก่แม่นมองได้ก็มองเปล่า จนปัญญาบัดเสียวกินกับตาอยู่บ่แพ้แต่มือยื้อยืดบ่เถิง เหืองนั่นโดนไปกว่านี้ข้าต้องทุกข์อกตาย นายหลาย เด้อ โอ้ยนายของเห็นอยู่กับตาแต่หากเอาบ่มีใด ขอท่านเอามาให้พระอาทิตย์ทั้งพระจันทร์ทั้งสองไว้นี่แน่คือสิดีโพดแท้จงเอาให้ยาสินนานข้านี่ทรมานยิ่งอุกใจจริงทุกแง่คันแม่เน่าบ่ได้ขาต้องตายคักแน่ขาต้องตายแท้แท้ดีแต่แล้วก็จ้องมองแล้วก็โทมองอยากได้รอรถทองพระอาทิตย์อยู่ข้างขวาเข้าใจไปอีพ่อเอ้ยเข้าใจไป
อยากได้ล้อรถท่องไว้ข้างขวา
พระจันทร์อยู่ข้างซ้ายสันแล้วล่าง
พระจันทร์นี่ให้อยู่ข้างซ้าย
โดยอีพ่อ
ก็ตาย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 มาเว้าไปทัวแต่มาเป็นตาหยุ่งตายากแท้
อ้าวอยากได้ล้อรถทองพระอาทิตย์อยู่ข้างขวาอีกพระจันทร์อยู่ข้างซ้ายคันแม่นเอาบ่ได้สิตายทิมมิ่งมาลาย
โอ้ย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 พอละว่ามันสิอยากได้ล้อแก้วล้อเพชรล้อนิลที่สันดอก
ตา ย
มาเด็กหน่อยจะได้มาเบ้าต่างแท้
ก็ตายคราวนี้ข้าต้องตายเป็นผีขั้นบ่ได้จังว่า
อยากได้หยังก็อยากได้บ่ของบ่คือไผเสียหาให้ได้
ท่านนั้นมีปัญญาจงเอามาให้ข้าไว้น่าจะอยู่โดนอีพ่อเอ้ยสงสารคนผู้แง่งให้ผู้ทุกข์แก่บางแน่โอดพ่อมาซอยแก่พ่อให้ข้า
เบ้าเป็นบ้าเป็นบ่อไปทั่วที่ทั่วแดนแท้
เสื่อนมาโนเนี่ยทอนเด้อ